สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีคักครับ มื้อนี้ช่อง YouTube ดีคักจะพาพี่น้องไปเลาะเยี่ยมชมหมู่บ้านดอนชีครับ ช่วงเช้า พี่น้องกำลังถ่าตักบาตรพระสงฆ์ครับ เบิ่งนำกันเลยครับ นอนนาก็มาแต่เดิกเนาะ มาแต่เดิกเนาะ ผู้นอนนาก็ ครับ มาถ่าตักบาตรครับ พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ มื้อนี้ครูบากึมาแต่เช้าเนาะ
มาแต่เช้า
<laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ ฝนก็บ่ค่อยตกครับ บ่ดีครับปีนี้ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ แม่ผู้ใหญ่นี่มาถ่าแต่เดิก
มาแต่เดิก
นี่ครับ
มันบ่ทันเพิ่นคันซั่น
คือแม่ผู้ใหญ่บ้านครับ
บ่ทันอันโนแซว เพิ่นไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ บ่ทันกูมื้อได้นั่งถ่าอยู่ ไคก็แล่นหา
แม่น แม่น
คันเดี๋ยวเห็นเพิ่นแล้วแล่นบ่เป็น
แม่น มาถ่าเพิ่นแล้วมันดีแล้ว
ที่จะมาถ่าเพิ่น คันให้แล่น แล่นบ่เป็น แล่น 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 มันก็จะกะแล่นบ่เป็น
ไผสิไปแล่นเป็น
จึงจะมานั่งถ่าดีกว่า
แต่คู่มื้อยังเพิ่นมาสวยอยู่เด้
สวยอยู่ มีลางมื้อก็สวยอยู่ มีลางมื้อว่าแม่นเพิ่นสิบ่มา ก็มาอยู่
มื้อนี้เพิ่นมาก่อนหมู่
เออ เพราะว่ามันได้มาถ่า บ่อยมาถ่า
มันสิขึ้น
ก่อนจังสิมาหาทางเฮา
มันบ่มีขั้นได มันเลยขึ้นบ่ได้
แม่น มันขึ้นบ่ได้ มันบ่มีขั้นได เพราะว่า
กะว่ามันมืดฟ้าหัวดินมื้อวานนี่
โอ้ย ก็มืด มันบ่ทันฮอด อันนั้นมันเป็นกวนกดอากาศซื่อๆ มันบ่เกี่ยวกับวิภาเด้ มื้อนี้ล่ะ มื้อวานมันขึ้นเวียดนามช่วงอันหัวค่ำน่ะ ช่วง บาดเทื่อนี้นั่น บาดเทื่อนี้มันสิมาฮอดลาวยามมื้อเช้านี่ ฮอดลาวยามมื้อเช้ามันจังสิฮอดแต่เฮาไกล
ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาถ่าตักบาตรครับ
หม่องน่านท่วมน่านคือเก่าหั่นล่ะ
รวมคือเก่าล่ะเขา
ข่อยก็แฮงสร้างเขมรมันไปลื้อลวดหนามหมู่บ้าน
เออ
โอ้ย จิแม่นข่อยเปิดบ่อิ่ม พวกเขมรนี่มันขี้ซอตอแหล
ที่มันเพิ่นใจดี ฝากแม่ลูก
ก็ลื้อแล้วก็มันก็เคลียร์ใหม่จังซี่ ของอันลวดตั้งๆ กันนี่เนาะ ดีใจให้จื่อไว้เด้อ อันใจดีหลายเอ็นของ
มันอันเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าคำสั่งของรัฐบาล
การนั้นล่ะก็ให้ว่าอยู่ดอก รัฐบาลก็เตะคอมันหนีแน่
ทหารมัน เขาอยากฆ่าเบิดนั่นล่ะ ความ
เขาอยากฆ่าอยู่ แต่ว่าประชาชนเขาจะสิฆ่าจั่งใด เพราะว่าบ่รู้เรื่องนำมันเจ้านาย เพราะว่าก็คือแต่เฮานี่แหล้ว
ก็นั่นล่ะ เว้า
บ่อยากฆ่ากัน เรื่องของมัน มันต้องขี้ซอที่ ซอก็ว่าบ่เป็นของเฮือนเขาก็อยู่หั่น เฮ็ดจั่งใดตัวให้เขาอยู่
ทหารมันอยากฆ่าอยู่นั่นแหล้ว
คนละเมื่อย โอ้ย เขายังอยากฆ่า เขาบอกว่าเขาอนุมัติฆ่าแล้วเด้ คันพวกนั้นฆ่ามาเขาฆ่าได้บัดนี้ เออ เขาอนุมัติฆ่าแล้ว บ่เกี่ยวกับรัฐบาลบัดนี้ มันซ่าหลาย
เออ
ไล่มันฮอดหนีโพดโพด อันรัฐบาลนี่เขาบ่เป็นประโยชน์หยัง บ่ทำงาน บ่ทำงาน เอาหนีแน่ เอาหนีมันบ่เป็นเรื่องเป็นราวดอก พวกมันบ่เป็นราว บ้านเมืองเรื่องเดือดร้อนเบิด รัฐบาล
ไปอยู่ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องมาใส่บาตรก่อน ถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเบิ่ง
อันเพิ่นนั่นอยู่พระนเรศวร
เดี๋ยวไปออกอากาศจักเมื่อนี้ก็ออกอากาศ ไปให้
ของเป็นอัน
พี่น้องเบิ่งเจ้าของ
ย่านพิษอันตั้งแต่
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
จริยธรรมอันโลก บักถ้ำบักสิงมันบ่แม่นเมืองมัน มันมาสิเด้ มันก็ยังอยากให้เขายึดแต่เฮา ของแต่เฮาบ่อึดหยังเด้ นุ่งสิมาเคลียร์ใหม่ นุ่งสิมาเคลียร์เหล็ก
พี่น้องตามสายทางกำลังตักบาตรกันหลายครับ
อันทหารทหาร อย่า อย่า ทหารทหารอยู่สิล่ะ อย่า โอ้ย แบบว่าบ่ฮุนเซนมันเฮ็ดหยังบ่ได้ มันเอาประชาชนมาเฮ็ด เพราะว่าจั่งใดแต่เฮานั่น ไทยมันคนใจดี บ่กล้าฆ่าเขา เขาแบบว่าสิมาฆ่าหมู่ข่อยหยัง หมู่ข่อยก็เฮ็ดตามคำสั่งหมู่เจ้าว่าปะ เอ้า มันก็บ่ฆ่า เอาเด็กน้อยอุ้มพร้อมกับนี้ อุ้มมาเดี๋ยวนี้เขา มันเกณฑ์คนมาเอง บักฮุนเซนมันบ่มีทาง มันก็เกณฑ์คนมา เอา ลูกหลานเพิ่นย่าละแวกมันเป็นจั่งซั้นมันขี้โกงแต่ว่าไทยที่มันสูง บัดนี้นั่นเพิ่นนั่นว่าอั่นมอบปริญญากิตติศักดิ์ให้เพิ่นมันบอกว่าจั่งใดมันบอกว่ามันบ่ได้ขอบ่ฮู้ติเป็นไดสมน้ำหน้าไทยเขาว่า ยกหัวปอดมันหยังปริญญานั่นปริญญานี่มันบ่ดี มันบอกว่ามันบ่ได้ขอบัดเทื่อมันมีชื่อเสียงเอาไทยจังมอบให้มันโอ้ยจะแม่นมันดูถูกเหยียดหยามคักเด้อ แม่นอยู่มันรัฐบาลมัน ผลประโยชน์ของเขา เออเขาเฮ็ดบ่ได้ เขาผู้ใหญ่เออเขาผู้ใหญ่บ่เป็น ของผู้ใหญ่เขาบ่ว่าจังไดโอ้ยจะแม่นเฮาหยัง อันนั้นก็พญาละแวก
ยังอยู่ศาลาหมู่เก้า <laughs> ศาลาหมู่เก้า ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตามให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ